มิลกี้กลัวความมืด โอ้ กลัว มีใครขี้กลัวบ้าง มาดูซิว่าความมืดน่ากลัวหรือเปล่า มิลกี้กับอาถานเป็นแมวล่าเริง กลางวันชอบวิ่งไปมา แต่กลางคืนมิลกี้กลัวความมืด โอ้ยมันมืดเขากลัว วันหนึ่งไฟฟ้าในบ้านดับ อาถานจึงชวนมิลกี้ออกไปข้างนอกที่มีแสงไฟสว่าง อาถานบอกว่าสวยจัง แต่มิลกี้มองไม่เห็น อาถานจึงบอกว่าให้ลองปิดไฟ พอปิดไฟก็เห็นหิ่งห้อย มิลกี้จึงอุทานว่า โอ้โห สวยจริงๆ โห มาถึงชายหาด อาถานบอกว่าสวยจัง แต่มิลกี้มองไม่เห็น อาถานจึงบอกว่าให้ลองปิดไฟดูสิ พอปิดไฟก็เห็นแมงกะพรุนเรืองแสง มิลกี้จึงอุทานว่า โอ้โห สวยจริงๆ มาถึงเนินเขาได้ยินเสียงดัง มิลกี้ได้คิด จึงลองปิดไฟ ว้าว อะไรคะ พลุสวยจังเลย พอพลุดับไป มิลกี้จะเปิดไฟ อาถานบอกให้รอก่อน เมื่อสายตาชินกับความมืดก็เห็นดาวเต็มฟ้า ทั้งสองจึงอุทานว่า โอ้โห สวยจริงๆ มิลกี้ขอบคุณอาถานและชวนกันดูดาว มิลกี้เข้าใจแล้วว่าในความมืดยังมีสิ่งสวยงามและไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย จบแล้ว